กว่า สองพันหกร้อย ปีมาแล้ว มีเหตุการณ์หนึ่งที่ถูกบันทึกเป็นตำนานยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนา เหตุการณ์ที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อโปรดเหล่าเทวดา และเพื่อสนองพระคุณพระมารดา เหตุการณ์นี้นำไปสู่การแสดงพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ อันเป็นสุดยอดแห่งพระธรรมลึกซึ้ง ในกัณษาที่เจ็ดหลังตรัสรู้ พระพุทธองค์ทรงดำริว่า ถึงเวลาที่พระองค์ควรสนองพระคุณพระมารดาผู้ให้กำเนิดพระองค์ แม้พระนางสิริมหามายาจะสิ้นพระชนตั้งแต่พระองค์ยังทรงพระเยาว์ แต่พระนางได้ไปบังเกิดเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นดุสิต พระองค์จึงตั้งพระทัยจะเสด็จไปสั่งสอนธรรมแด่พระมารดา ด้วยพระธรรมอันลึกซึ้งที่สุด คือพระอภิธรรม พร้อมกันนี้ เทวดาและพรหมจำนวนมาก ต่างเฝ้ารอการโปรดธรรมของพระพุทธองค์ จึงเป็นเหตุให้เกิดการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์อันยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งในพุทธประวัติ พระพุทธเจ้าทรงเหาะขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยพระฉัพพรรณรังสี แสงหกสีแห่งพระพุทธรังสี สว่างไสวไปทั่วจักรวาล เหล่าเทวดาชั้นต่างๆ ต่างออกมาต้อนรับตั้งแต่จาตุมหาราชิกา จนถึงดาวดึงส์ พระอินทร์พร้อมกองทัพเทวดา ประดับปราสาทแก้ว ท้องพระโรงด้วยดอกไม้ทิพย์ เพื่อรอรับเสด็จพระพุทธองค์อย่างมโหฬาร แต่อันที่จริง จุดหมายสำคัญที่สุดของพระพุทธองค์ คือการโปรดพระนางสิริมหามายา พระมารดา พระองค์ทรงแสดงพระอภิธรรมปิฎก อันเป็นธรรมลึกซึ้งในพระพุทธศาสนา กล่าวถึงธรรมะระดับละเอียดถึงจิต เจตสิก รูป และนิพพาน พระองค์ทรงแสดงวันละหนึ่งช่วงเวลา รวมเจ็ดวันบนสวรรค์ โดยมีเทวดานับไม่ถ้วนร่วมฟัง เมื่อถึงเวลาสมควร พระองค์จึงเสด็จกลับสู่โลกมนุษย์ณเมืองสังกัสสะ มนุษย์ เทวดา พรหม ต่างเฝ้ารอรับเสด็จ เป็นเหตุการณ์ที่สวยงามที่สุดครั้งหนึ่งในพุทธศาสนา เรื่องราวพระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นดาวดึงส์ไม่เพียงเป็นตำนานงดงามทางศาสนา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณและความเมตตาที่ขยายไปสู่สรรพชีวิตทั้งสามโลก ขอให้เรื่องนี้นำความสงบและปัญญาแด่ทุกผู้ที่ได้รับชม